ก็น่ากินนะคะ ลูกใหญ่ๆมากเลยดูสิ
ผลไม้ธรรมชาตินะครับ
สวยสวยมากเลย
นี่โอ้ดกมาก
สวยมากดูสิดกมากเลยนี่
ลูกขนอทมนู่นลูกทม
ลูกใหญ่ๆ นี่ลูกใหญ่ๆมากเลย
นี่ใหญ่มาก
นี่ นี่เนี่ยลูกใหญ่มากเลยค่ะ
อันนี้ยังไม่ใหญ่เต็มที่นะครับ
อันนี้ต้นนี้ยังไม่ค่อยใหญ่นะคะมันเพิ่งเริ่มจะใหญ่แล้ว
ธรรมดาปะเนี่ย
มันเริ่มจะออกตัวใหญ่ๆมันจะเริ่มสุก
เยี่ยมจันทม นี่น้อยนานะครับ
เพราะมันกรันต้องใส่ปุ๋ยมั่งอะไรมั่งแบบนี้มันสวย สวยมาก
เดี๋ยวเราจะมาดูมะละกอบ้างนะฮะ
เดี๋ยวจะดูมะละกอเขาปลูกกับกระถางเนี่ย
อันนี้โดนแล้วครับ
ยังไม่โดนใช่ไหม ยังอันนี้ยังไม่ล้มอันนี้ยังไม่ล้มมันกำลังสวยอันนี้
ยัง นี่ต้นเตี้ยมากเลยนะครับเนี่ย
นี่แหละลูกดกสวยมากเลยนี่เห็นไหมนี่
ปลูกในกระถาง
อันนี้ปลูกในกระถางแต่มันก็ดูสวยนะ
โอ้โห ใช่ใช่
สวยมากดูลูกยาวยาวมากเลย
นี่
ยาวมากเลย
มะละกอตัวนี้กรอบนะฮะเนี่ย
กรอบอร่อย มากเลย
นี่ ไอต้นนี้มันโดนฝนแล้วก็โดนลม เนี่ยหักยอดเลยพี่น้องเนี่ย อันนี้ก็ดกนะครับ
อันนี้มันหักยอดมัน
ปลูกในกระถาง
อันนี้หักยอดอันนี้เนี่ยดูไม่ค่อยได้แล้วค่ะ
ยอดหัก
เพราะมัน
<laughs>
ละกอมันสูงคนมันเตี้ย ต้นละกอมันสูงมากเลย
เริ่มสูงแล้วนะครับ อันนี้ต้
ชมได้นะคะ
นบอน
ชมได้นะคะอันนี้เขาเรียกอะไรกระดาษ
กระดาษซอ
อันนี้ กระดาษขาวกระดาษจิ้มไอ้แล้วก็ไอ้ตำส้มได้นะคะ
ต้นบอน หรือต้นคูนบ้านเรา
อร่อย ใช่อร่อยมากนะคะเนี่ย
กินกับมะละกอ
สวยสวยไหมสวยเหมือนคน
สวยมาก
สวยคนที่ลงนี่สวย สวยมากเลยนะคะ
สวยครับเนี่ยทีนี้มันถ้าฝนโดนฝนมันยิ่งจะสวยกว่านี้
อันนี้ถ้าโดนฝนมันสวยพวกนี้นี่อันนี้ก็จิ้มกับลาบอร่อย
ครับ อีสานบ้านเฮาปีนี้มันแรงนะครับ เนี่ยอันนี้ก็กิน น้ำพริกได้
กระลาบนี่จิ้มน้ำพริกจิ้มลาบได้หมด
ครับลาบ ครับ
สวย
นี่ มันไม่โดนฝนครับ
ใช่ โอ้ บางก็บ้านเจริญนะบางเก่าเนี่ย
อนุตะเกา ได้อะไรได้กกนะครับกกไหล
ก กไหลสวยมากเลย
เอามาตำสาดทอเสือนะพี่น้องนี่
มาจับเป็นส่วนไปบางโอ้
ใหม่ๆ
บ้านเจริญเลยบางเก่านี่
นี่ก็เฮ้ยแต่อันนี้มันสระเลย
อันนี้กกอันนี้นี่ใช่กกธรรมดาหรือกกอะไรเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ไหลนะอันนี้มันทำอัน
เนี่ย เวงเนี่ยเวง นี่
ไม่ใช่ไหลอ่ะที่
นี้มันก็ไหลนั่นแหละ
อันนี้มันโคกอีกชนิดหนึ่งอันนี้
อ๋ออัน
โคกนี้เอาในสระนี่
นี้เอาในสระอันนี้สวยมากเลยค่ะเนี่ยเห็นไหมนี่ อันนี้กกอะไรเนี่ย อันนี้
อันนี้ยังของตะนอยดำใช่ไหม
อันนี้ของเหมือนตาน้อยนั่นแหละอันนี้นี่ในบ้านในนั่น
ตะนอยก็ดำพันนี่ไงนี่
ถ่ายรูปแล้วเนาะ
อันนี้เรื่องจะกอยดิเนี่ย
ถ่ายแล้วอันนี้มันกกอันนี้
อันนี้กกกระนุยกกไหลนะฮะ
เขาเรียกอะไร
กกไหลครับ
กกไหลสวยมากเลยเห็นไหมยาวไหมยาว
นี่มันมี2,000นะครับ อู้ยาวมากพี่น้องเอา
มันมี2,000เนี่ย
มาตำสาดทอเสือนะฮะ
สวยสวย พี่ชายไปเกี่ยวมานะคะ ถอนมานะสวยมากเลยนี่ เห็น